อยากจะไปกับเธอ ไปให้ไกล ปลาวันรันโรไทยเบิกเป็นโทรันดูคนพาตือถือดูพาที่อยากนี้ครอบควนไว้จะพวกเขาเรือเท้าเดียวเขาเอาเพื่อมาเพลยเขาแค่มีเธอรุมผ่านจะไปไหนก็ได้ You and me, let's run away tonight. เธอบอกว่าทำไม่ได้แต่หัวใจกับเธอมัน say yes right. Bottom line, bottom line. เปรียวเที่ยวก็บอกอย่ามาน้องรอกันแบบนี้ ใจมันก็พอไปลุยทุกทีก็เธอจะไปกับใครเปรียวเที่ยวก็พอให้มันทำให้เราก็ปาไปเจอกันเถอะกับทะเลหรือจะไปสักกอล์ฟไล
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอยากเที่ยวก็บอก วันนี้เรามากางเต็นท์ที่เขายายเที่ยงอีกแล้วไร่วาสนาวิว ก็ ตอนนี้เรากำลังจะรอกางเต็นท์กำลังรอยกของอยู่ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูวิวดีกว่า โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูจะพาไปดูลานกันเลย ก็ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมี4ล็อก ประมาณนี้เลยล็อกกว้างๆเลย
แล้วก็ชั้นสองเนาะ
ชั้นสองก็จะมี4ล็อกเหมือนกัน
ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ชั้นสองก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวไปดู
ไปดูชั้นสามกัน
ชั้นสาม เดินได้ไหมตรงนี้ เดินได้เดินได้
ก็ระหว่างทางเราก็เจอห้องน้ำตรงนี้เลย
อ่ะไปงั้นดูห้องน้ำก่อน ก็ห้องน้ำก็อยู่ข้างๆชั้นหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าดี
ตรงจากชั้นหนึ่งมาก็เจอห้องน้ำเลย
ก็จะแบ่งเป็นผู้ชายสองใช่ไหม ชายสอง หรือสาม
น่าจะอย่างละสาม
อย่างละสามแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นห้องน้ำ รวมอาบน้ำ ทุกห้อง โอเคก็ประมาณนี้ น้ำแรงไหม ก็มีที่แขวนผ้านะ แล้วก็มีที่ วาง อุปกรณ์สบู่โอเคน้ำฟูเลยน้ำสวยเลย อาบมันแน่นอน
ก็ถัดมาจากห้องน้ำก็จะเจอจุดล้างจานตรงนี้เลย
โอเคจุดล้างจานก็อยู่ตรงนี้นะ ล้างไปชมวิวไป
อุ๊ยลมเย็น ก็จะมีสองซิงค์นะคะ
โอเค ไปเดี๋ยวลงไปดูชั้น3นะ ตรงนี้เป็น จุดเช็คอินเขาไหม มาถ่ายรูปนะ มีชิงช้านะ
ชิงช้าใหญ่มาก
โอเคอันนี้ชั้น2ที่นี่เขามีบ้านพักด้วยนะ แต่เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราใส่ราคาไว้ให้ตรงไหนดี
ตรงนี้
โอเค ตรงนี้นะ บริเวณนี้ก็เป็นชั้น3 1 2 3 4 5 6 ชั้น3จะมี6นะเพื่อนเนาะ
ห้า แต่ว่าตรงล็อกนี้มันจะมีหินนิดหน่อย
ก็เดี๋ยวลองดูถ้าโดรนขึ้นได้ก็เดี๋ยวเราขึ้นจะได้เห็น
ทำสูง สี่
ชั้น4ชั้น4ก็จะมี1 2 3 4 5 6เหมือนกันครับ ตรงนี้น่าจะกางได้นะ
ตรงนี้กลางได้ไหม
เพราะว่าหนีไปแคมป์มากางตรงนี้ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่ไหมช่องหนีไปแคมป์คอมเมนต์หน่อยครับ คุณมากางตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถ้ารวมเป็น7
<laughs> โอเค แล้วผมก็อยากจะลงมาตามรอยคุณนะ แต่ผมลงไม่ไหว <laughs> ดูทางดิ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เป็นลานเล็กๆ ก็ที่นี่มี คาเฟ่ด้วยเนาะ
ใช่มีคาเฟ่แล้วก็มีจุดชมวิวด้านบนด้วย
ก็ คาเฟ่ก็จะอยู่ตรงที่เราจอดรถเลย ก็ประมาณนี้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปลงของกันดีกว่า
มีกระจกให้ส่องเล่น
อ้าวเผื่อ ซ้ายมาขวาไม่เห็นเนี่ย ก็เลยมีกระจกไง ตรงนี้ก็เป็นชิงช้ายักษ์ โอเคครับ
เย้ เอ๊ะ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 
ตอนนี้เรากางทับเสร็จแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปก็เดี๋ยวกางเต็นท์
เหลือเต็นท์
ไม่ได้กลางนานสนิมกินเลย ล่าสุดที่ไหน
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กางเต็นท์กางเท้าแล้วก็เซ็ต โต๊ะกินข้าวเสร็จแล้ว ก็ ตอนที่เรากางเต็นท์อยู่แดดแรงมากก็พวกหนูก็ใส่หมวกกัน ตอนนี้ลมเย็น ลมเย็นแต่ว่ามีแดด มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเหมือนแบบยืนอยู่กลางแดดอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าก็มีลมพัดอยู่ ก็เย็นสบายๆ
อันนี้เราก็เอาสปริงบาร์มาเนาะก็ข้างในก็จะเป็น แบบสบายๆที่นอนพองลม2ชุด ชุดหนึ่งน้อย2คน วันนี้ ไม่มีแอร์นะจ๊ะ
เพราะเขายายเที่ยงไม่มีแอร์ใช้ค่ะ
เดียวโซนมี
เขา เออเออแต่หนูงงเขายายเที่ยงอะทุกร้านที่หนูไปอะไม่เคยเห็นร้านไหนใช้แอร์ได้ยกเว้นดีโอโซน
เดียวโซนก็คลิปที่แล้วของพวกเราเนาะ
ใช่
เพื่อนๆก็ตามไปดูกันแล้วกันเนาะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เราก็กางอยู่ข้างๆเดียวโซน
ดีโอโซนใช่ ไร่วาสนาวิวคือติดกันเลย
<laughs> ติดกันเลยเนาะ
เนี่ยถัดจากรั้วไม้ไผ่ตรงเนี้ยไปก็เป็นดีโอโซนแล้ว
ก็ รายละเอียดของลานก็ตามที่เรารีวิวให้ช่วงแรกเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่เข้าใจตรงไหนหรือ อะไรยังไงก็ติดต่อทางเพจเขาเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงไหนดี
ตรงนี้
ด้านมุมนี้เนาะ
อุ๊ยผีเสื้อ
แล้วก็เพื่อนๆสนใจที่อยากจะซื้อทาร์ปอย่างเราหรือซื้อเต็นท์อย่างเรา ก็มุมซ้าย
ก็ปัก ใช่ปักลิงก์ไว้ให้
ปักลิงก์ให้มันจะขึ้นอยู่มุมซ้ายด้านล่างเนาะซ้ายมือด้านล่างของเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เหนื่อย
ตอนนี้หิวมาก
โอ้โหเหนื่อยมาก3 เดือน จากที่เรามาดีโอโซนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่ได้กางกันอีกเลย เหนื่อยเลยเหมือนเริ่มต้นใหม่วันนี้นะ ก็ขอบคุณ บิสโตนครับ หมวกสวยๆของพวกเรา ก็สนับสนุนมาให้เรา <laughs> ขอบคุณมากครับ
นู่นมองข้ามกล่องไปนะ เห็นยัง
แม่แล้วคือใครน่ะ
มื้อกลางวันเราก็สั่งทางร้านกินเนาะ <laughs> ก็มี สังสรรค์ต้มเล้ง ขึ้นมาซดน้ำร้อนๆหน่อย อากาศร้อนก็ซดน้ำร้อนๆ
กินของร้อน
<laughs> ยอด
หมดสายยังครับ
ต้องกินข้าวอะไรครับ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว อะไรน่ะ
ด้วย
ถ้วย โน่น กินเสร็จแล้วหนึ่งโอ้ยนอน
ฟองครับ
สบายเลย โอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
เข้าไปไม่กินแล้วนี่ก็ไว้กินตอนเย็น
นี่บรรยากาศ นั่งกินข้าวก็ประมาณนี้เลย วันนี้เอาสปริงบาร์มาถ้าโดนฝนก็
เศร้า
<laughs> เศร้าไป ป๊าป๊าอยู่อีกวันหนึ่งเดี๋ยวป๊าตากหน้าบ้านเนี่ย <laughs> ขอให้ฝนตกกันจะได้เจอหมอก มีคนอยากเห็นหมอก
ไม่รู้จะเจอหมอกอะไร
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน เกือบไม่ได้กิน <laughs> กะเพราเท่าไหร่นะ
50
ราคาก็ ทั่วไป
ผัดที่มองอร่อย
เมาผัดขี้เมาเท่าไหร่
50
ก็ราคา ปกตินะ
แต่รสชาติไม่ปกติ
อันนี้อะไรอะกะเพราอะไร
ข้าวไก่
กะเพราไก่นะ เผลอสั่งกะเพราหมูนะบนเขายายเที่ยง
สั่งไปแล้วแม่ค้ายืนรอ
ไปอิสลามไงกะเพราเนี่ย
ลืมไงสั่งไปแล้วบอกเนาะพี่ลืม
น้ำสตรอเบอรี่เหรอเขาเรียกน้ำแดง
เดี๋ยวไปเอาแก้วในรถขึ้นมา
ไม่เอาโคคาโคล่าเหรอ
เดี๋ยวทำให้
อะไรแล้ว
มีคนหิวครับ อ้าวพี่ฟองมีเพื่อนด้วยวันนี้ ชื่ออะไรครับ
ใช่นะ
ฮะ
นะคะ
นภัส ฟองมีเพื่อนมาแคมป์ด้วยวันนี้
ริ สร้างอะไรก็รู้เลย
A few moments later.
เอาเฮ้ยแค่ผ้าออกเฟรมเลย เป็นไงบ้าง
อร่อย แล้วก็หิวด้วย
อืม ร้อน <laughs>
แล้วก็ใช้มีด
ไม่กินสักตัวเลยหมดเลย
เหลืออยู่ตัวนึงอะเมื่อกี้หนูใส่ไปสองตัวหนูบอกว่าเหลือสองตัวหนูขอตัวหนึ่ง
ก็ หลังจากย่างลูกชิ้นนะก็ต่อที่ชาบู
อืม
เมื่อเย็นเป็นไง
ฝนตก
ฝนตก <laughs> ตอนประมาณ5 โมง
ตกมาแบบ ไม่ตั้งเขาเลย
เออ
ตกมาเลย
เราก็
ลงเม็ดแป๊บเดียวก็
เข้าไปงีบได้แป๊บเดียว ตกใจ ก็ลมมาด้วยแล้วก็ฝนแรงนะ ก็ตามที่ถ่ายให้ดู
อุ้ย หมูกระโดดหมูกระโดด
ก็ ดีนะที่รอบนี้แบบเรา ไม่ได้ตั้งของหน้าเต็นท์เยอะ พวก
พวกลำโพงพวก
วิทยุ กล้องพวกโดรนอะไรพวกนี้เข้าข้างใน ทริปนี้ไม่มีมุมโดรนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เขายายเที่ยงเขายัง
ไม่
ไม่
เขายังไม่
อนุญาต
ให้บิน
ให้บินโดรน
ไม่อนุญาตให้บิน ผมทำเรื่องขอเข้าไปใน แอปแล้วล่ะแต่คราวนี้มันจะต้องมีเอกสารการอนุญาตของทางลานด้วย ก็ไปคุยกับ พี่ที่ลานเขาก็ว่า ยังไม่อยากให้บินเพราะว่า ยัง สถานการณ์ยังไม่ค่อยดี อยากมีปัญหา เราก็ไม่บิน <laughs> แล้วก็ พอฝนหยุด เหมือนเดิม หมอกบางๆจางๆและควัน ฟุ้งๆ
ตั้งแต่เราเจอหมอกอะเราไม่เคยเจอทะเลเราไม่เคยเจอทะเลหมอกแบบคนอื่นเลยเราเจอแต่หมอกฟุ้ง
<laughs> ก็ ถ้าคืนนี้ตกอีก ก็พรุ่งนี้เช้ามีลุ้น
อยากเจอทะเลหมอก
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวไปกอนเซโลเลยจบ อยากเจอทะเลหมอกก็ ว่าไง <laughs> หรือจะไปแบบพี่มินกับพี่เจน พี่มินพี่เจนไปไหนนะ
ส
สปัน
ปัน
ไปน่านเลยค่ะ
เป็นหน้าดีฝ่า
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเดี๋ยว เราจะไปช่วงเดือนไหนเนาะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ทิ้งภาพบรรยากาศ การนั่งรับประทานอาหาร แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเก็บบรรยากาศช่วงเช้าให้ดูนะ โอเค บ๊ายบาย
Good night ค่ะ
Good night.
Wake up to the sound of a gentle breeze. Pack your bags and hit the road with ease. Mountains high, misty skies, the road ahead so wide. Waterfalls flow, oceans glow, the world feels so alive. Can you hear your heart calling? A brand new journey's waiting. Home then. Ooh, let's chase the endless sky. Pitch a tent by the stream, stars are shining so high though. Just say the word and I'll take you far. Let nature's arms embrace who we are. Take us to the Fireflies dance to the rhythm of the night. Strum my guitar under the moon so bright. Let the wind carry our worries away. Collecting joy in our bags every step of the way. Mountain peaks or oceans blue, it's all the same. As long as you're here, I don't need anything.
ตายลงไปแล้วอ่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูจะมาสรุปร้านให้ฟังนะคะ ก็ที่ไร่วาสนาวิวนะจะมี4ชั้น ชั้นที่1มี4ล็อก ชั้นที่2ก็มี4ล็อกเหมือนกัน แล้วก็ชั้นที่3มี6ล็อก ชั้นที่4มี6ล็อก แล้วก็ที่นี่จะมีบ้านพัก3หลังนะคะ เป็นรายละเอียดที่ขึ้นมาให้ตอนแรกๆเลย ตอนที่พารีวิวร้านเนาะ ก็สำหรับผู้ใหญ่คนละ200เด็ก0ถึง5ปีฟรี แล้วก็5ปีถึง12ปี100บาท แล้วก็12ปีขึ้นไปเป็นราคาผู้ใหญ่ ก็
ที่นี่มี Wi-Fi ให้ใช้นะ
ใช่ มี Wi-Fi ให้ใช้ แล้วก็มี
แล้วก็ห้องน้ำก็มีชายหญิง อย่างละ3ห้อง เป็นห้องน้ำรวมอาบน้ำเนาะ
รวมอาบน้ำ
ก็จะมีอยู่จุดเดียวอยู่บริเวณ
ชั้น 1
บ้านพัก บ้านพัก V3 กับชั้น1นะ
ใช่ แล้วก็จุดล้างจานจะอยู่ข้างๆเลย
อือฮึ
แล้วก็ที่นี่จะมีเป็นคาเฟ่ให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีจุดชมวิวด้วย
โอเค ก็ทริปหน้า
เราจะไปที่ไหนก็ติดตามรับชมไว้นะคะ ก็กดติดตามแล้วมันจะมีกระดิ่งใช่ไหมกดไว้เลยกดไว้
ฝากกด อ่า
เวลาเราลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนแล้วก็กดเข้ามาดูเลย
น้องท้องฟ้าที่เราอยู่ไกลไม่เคยแค่ไม่ว่าจะป่าหรือปลายฟ้าเขาแนวแนวแนวแค่เรามีแสงดาวก็พร้อมจะไป มอเตอร์ไซค์และช้าๆบนเส้นทางดินแดง กล้องในมือส่องความทรงจำแสนแพงคืนนี้แค่นี้คือบ้านใต้ดาวระยิบเติมชีวิตที่เมืองวุ่นวายขาดหายเปลี่ยนผ่านบ้านแบบ น้องฟองพาเที่ยว ลุงขึ้นพาที่ลาต่อเรื่องทาง อยากเที่ยวก็บอกเราจัดให้ทุกทาง มีฝันกี่อย่างเราก็จะไป ละเสียง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะตอนนี้จบแล้วบ๊ายบาย